หอมอย่าพึ่งค่ะสักครู่นะคะ
มันโดนน้ำไม่ได้ลูก
อุ้ยเดี๋ยวให้เล่นค่ะ เดี๋ยวให้เล่นนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคค่ะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ดีใจนะคะที่ทุกคนมา ปีที่แล้วเราเคยจัดแล้วครั้งแรก แล้วก็ปีนี้เราก็เลยทำรูปแบบใหม่ว่าลองเอารถแห่มากันบ้าง
ม่วนจอยม่วนจอยเลยค่ะ
ค่ะ ม่วนจอยแล้วก็จะมีสาวๆไหทองคำจูเนียร์นะคะ มีพอลล่า
นีน่ายูฟ่าน้ำเพชรค่ะ
เออ ค่ะเดี๋ยวสักครู่
เดี๋ยวมาพบกับพวกเราตอนสามทุ่มครึ่ง
ใช่ ใช่ แต่ว่าตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราคงจะต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราหนึ่งท่านเพื่อมา
ค่ะได้มาเป็นเกียรติในงานวันนี้ค่ะ
อวยพร ให้พวกเราในวันปีใหม่ แล้วก็เป็นเกียรติในงานนี้ด้วยค่ะ ขอปรบมือต้อนรับแล้วก็กราบเรียนเชิญ ท่านรองผู้ว่าสวนิชสุริยกุลณอยุธยาค่ะ
อ่ะปรบมือและกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ปรบมือ
ต้อนรับท่านหน่อยนะคะ อ้าว ไหนข้าวหอมกรี๊ดสิคะข้าวหอม
แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาม่วนจอยกันต่อ
เด็กๆคนไหนอยากมา เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันเป็นรูปหมู่นะคะ เด็กๆคนไหนอยากมามาเลยค่ะ
ค่ะ
เด็กเล็กเด็กโตมาได้เลยค่ะอ่ะยืนรอยืนรอด้านนี้ก่อนค่ะ ยืนรอด้านนี้ก่อนรอรับพรก่อนค่ะ
ใจเย็นๆสวัสดีค่ะ
รอรับพรก่อน
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ สวัสดี วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ วันนี้อาจจะเป็นเลทนิดหน่อยวันที่ สิบเก้า แต่ก็เป็น ถือว่าร้าน So Garden นะครับคือเป็นวันไหลของอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนะครับ ก็วันนี้ทีมงานร้าน So Garden ก็ถือว่าอยากให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดตากก็มีความสุขส่งท้ายอันนี้คือส่งท้ายจริงๆครับส่งท้ายเพราะเป็นวันที่ สิบเก้า แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวตากมีความสุขนะครับ ก็ในโอกาสวาระดีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือเดชะพระบารมีของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชน จังหวัดตากและ พี่น้องอยู่ในที่นี้ ได้โปรด ดลบันดาลมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุดท้ายก็ เฮงๆปังๆครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวท่านคะเดี๋ยวทำพิธีเปิด
ขอเสียงปรบมือตอบ ขอบคุณท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดด้วยกันเด็กๆ ออกออกนี้นิดนึงนะคะ เด็กๆมายืนด้านข้างค่ะมายืนตรงนี้
อ่ามาอยู่มาอยู่ด้านหลัง มาอยู่ด้านหลัง
อ่าเดี๋ยวมันจะระเบิดตุ้มและน้ำก็จะหลั่งมาเลยนะคะ
ทำได้หมดเลย
อ่ารอค่ะ รอ รอค่ะ รอ
เดี๋ยวเราจะแตะลูกบอลน้ำนับถอยหลังพร้อมกับเอฟเฟกต์เราเตรียมพร้อมนะคะ
หันหน้าไปทางนู้นค่ะ เราพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรานับพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
อ่าพร้อมอ่า
อ่าเตรียม
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราทุกท่านนะคะ เราจะนับ ห้า สี่ สาม ส หนึ่งพอท่านรองกดปุ๊บน้ำจะทุกอนูก็จะกระจายทั่ว So Garden เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมไหม
พร้อม ณบัดนี้นะคะเราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับงานวันไหลสงกรานต์ประจำปี
พร้อมไหมคะเด็กๆ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ So Garden นะคะ มอบให้คนตากอย่างเต็มที่ ห้า อ่ะพร้อมกัน สี่
สี่
สาม สอง หนึ่ง
เย้ อ้าว อ่ามาแล้วค่ะฟอร์มาแล้วอ่าน้ำมา
โฟมมาแล้วโฟมมาแล้วอาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ เดี๋ยวต้องขอมอบของที่ระลึกนะคะ ให้ทางท่านประธานในครั้งนี้ด้วยนะคะ มาด้านนี้ค่ะเชิญค่ะ น้ำมาเลยค่ะ ร้อนๆมาด้านนี้ค่ะ ค่ะโอเค ค่ะอาน้องแหม่มถือ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมอวยพรเนื่องในวันไหลสงกรานต์ที่ So Garden ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะขอเสียงปรบมือจากประชาชนอย่างพวกเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเก็บอุปกรณ์พ็อปนะคะ เดี๋ยวเราจะสนุกมันๆกันต่อเลยทีเดียว ใครยังไม่มีโต๊ะยกมือขึ้น ใครยังไม่มีโต๊ะสามารถไปซื้อโต๊ะได้ ห้าร้อย บาทเท่านั้น และเราก็มีเบียร์ให้ ห้ากระป๋อง แล้วก็มีเก้าอี้อีก ห้า ตัวเลยนะคะ ดังนั้นใครเริ่มต้นซื้อบัตรเข้ามาคนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็มาหาโต๊ะก็คือซื้อโต๊ะแล้วได้เบียร์อีก ห้ากระป๋อง ตอนนี้โต๊ะเราเหลือไม่ถึง สิบ ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหมดแล้วนะคะ แล้วนอกนั้นอาจจะต้องยืนกัน เอาละค่ะ ไปม่วนจอยกันสนุกสนุกกันต่อค่ะ